คำเตือนวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับช่องเฮียแป๊ว Channel นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่หน้าเกมเอ้ยนักวิชาการขี้หลีนะครับท่านผู้ชมของค่าย พี จี เออเกมนี้กำลังร้อนแรงในที่นี้นะครับมีคนแบบ ชอบมากเกมนี้ขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับท่านผู้ชมวันนี้แป๊วว่าจัดให้แล้วนะครับผมคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรทำตามนะครับ เอ้า เฮ้ย กดทีเดียวทำจริง เอ้ยท่านผู้ชม ทีเดียวเท่านั้นนะครับผม นิ้วปีศาจหรือเปล่าวะเนี่ยเอ้ย เอาไงเอาไง เป็นไดละจังเบอร์วะผมสดทีเดียวครับผมมาเลยครับ สวยได้วายด้วยนะ ได้วายด้วยนะเข้าที่สวยที่ลูก เอ้ยยังยังไม่สวยพอเข้าที่สวยที่ลูก ที่สวย เออดอกนี้แหละสวยอยู่มาคูณสาม มา ช่องสองช่องสามช่องสี่เนี่ยเรียงไปเลยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยดอกนี้ดอกนี้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับโอ้โหวายมาช่วยอีกครับ วายมาช่วยอีกสี่ตัวครับผม เฮ้ยวายมาช่วยอีกดิ วายมาช่วยอีกดิ เออ มันก็ติดติดกันสิวะ ต้องเข้าติดติดกันลูกวายเออสวยสวยแบบเนี้ย สวยมาดิมาดิเป็นไงล่ะ จังเบอร์โอ้โหแล้วบวกบวกหนักอะท่านผู้ชมกดทีเดียวนะครับผมย้ำว่ากดทีเดียวเป็นไงล่ะจังเบอร์ครับผม นักวิชาการขี้หลีหรือเจอแป๊วขี้หลีจัดให้นะครับผมวันนี้โอ้ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับผมวันนี้โอเคนะครับท่านผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเฮียแป๊ว Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับคลิปนี้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรทำตามนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ